ใช่พูดถึงเรื่องสมบัติมันไม่ได้มีอยู่แค่ในเรื่องวันพีซสมบัติในชีวิตจริงมันมีหลับไหลอยู่และเรากำลังจะตามหาในคลิปวิดีโอนี้พวกเราแก๊งนักล่าสมบัติ hiend จะออกไปผจญภัยกันที่หมู่บ้านลับแลและสมาชิกที่จะไปกันวันนี้ก็คือทหารเข้ามาลูก พร้อมไหมลูก สมบัติน่ะจริงๆแล้วมันมีอยู่จริงบางอย่างคนในอดีต ป๊าป๊าไม่ได้งมงายสิ่งที่หนูไม่เชื่อป๊าป๊าใช่ว่ามันไม่มีตาเรามองไม่เห็น สมบัติมันมีอยู่จริงหรือเปล่า มีใช่ไหม มีเยอะหรือเปล่า พอครับ <laughs> วันนี้เราจะไปล่าสมบัติกันที่หมู่บ้านลับแล
สวัสดีครับ
สถานที่แห่งนี้แม้มันจะน่ากลัวแต่เมื่อเราอยู่ด้วยกัน ทุกอย่างจะปลอดภัยใช่ไหม
ไม่เหรอ ตรงไหน
อยู่ด้วยกัน
มานี่
อะไร
เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะไหม
เยอะมาก
แต่เรายังไม่บูมตอนนี้เก็บมือไว้ก่อน สถานที่แห่งนี้มันมีความน่ากลัวตรงที่มันเป็นสถานที่ที่เป็นหมู่บ้านร้างคนปกติจะไม่เข้าไปที่แห่งนี้เพราะว่ามันจะมีสัตว์มีพิษอาศัยอยู่สถานที่แห่งนี้เราอาจจะเจอกับสิ่งลี้ลับอย่างที่พี่ก๊อตบอกหรืออาจจะเจอกับสัตว์ร้ายเราหวั่นไหม
ไม่หวั่น อะไร
อะไรเป็นไร
กูไม่ไป
มึงเป็นใครเนี่ย
กูไม่ใช่บอส บอสเองไปก็ได้
บอสเดี๋ยว
กี้ไม่ได้อาเมีย
ทำไมอย่าเพิ่งสิ บอสมันเพิ่งเล่นให้บอสเล่นต่ออเมรีบตบไงอ่ะ
โว้ออกเร็วกันนะอาจารย์เนี่ย
สิ่งที่เราไปผจญภัยมาแต่ละวัน 3-4 รอบที่ผ่านมาเอาตรงๆก็คือแม่งยังไม่รวยเลย
เดี๋ยว 2,000 เดี๋ยวถึงหรือเปล่าก่อน
ไม่อุ้ยสบประมาทตอนนี้ budget ที่เราไปทั้งหมดเลยเราได้ประมาณ 6,000 กว่าตีไปว่า 7,000
อุปกรณ์ซื้อมาเท่าไหร่
อุปกรณ์ซื้อมา 100,000 บาท เราขาดอีก 93,000 บวกค่าน้ำมันทุกครั้งที่ไปประมาณ 6,000 ขาดอีก 99,000 เราได้กำไรมา 1,000 รวมกันเลยไปผจญภัยกัน
มันเคยมีศพมาลอยติดที่หมู่บ้านเนี้ย ไม่รู้ว่าหลังไหนนะ
ตัวใหญ่มากนะครับประมาณ2 เมตร
เมื่อกี้มีคนสะกิด
สาบาน
โอ้ย
อุ้ยอะไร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 อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆของเราหน้าตามันดูเหมือนจะกลัวมาก ส่องเข้าไปบรรยากาศ
มาล่าสมบัติจริงๆใช่ไหมเนี่ยมาถูกที่ใช่ไหมหมู่บ้านลับแลมันก็ต้องมีคน
นี่แหละ หมู่บ้านลับแลเป็นหมู่บ้านที่ถูกทิ้งร้างแล้วคนลืมไป
อ้าว
ไอ้แปะเราไม่ได้ไปล่าท้าผีเพราะฉะนั้นมันไม่มีผีบอกตัวเองไว้ว่ามันไม่มีผี
ดูหน้าดิ
จุดที่ผมอยากให้ทุกคนดูคือความเก่าครับนี่คือทางเข้ามันเป็นกำแพงที่ผุพังมันพร้อมจะถล่มมาด้านนี้หมดแล้วนะดูดิใช่มันเอียงผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะถล่มลงมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับประตูทางเข้ามันเลยเป็นแบบนี้
มันจะไม่ถล่ม
มันมีงูแน่เลยว่ะบอส
งูมันมีอยู่แล้วพี่ถ้าเกิดเป็นบ้านร้างเนี่ยดูดิ
ต้องดูขาดีๆดูแลนักผจญภัยเลเวล0ด้วยนะนักผจญภัยเลเวล4เลเวล3และเลเวล 1
อามีเจ็บขาด้วยอ่ะ
ทำไมค่อยๆเดินตามมาแปะดูแลพี่เมย์ไหวปะ
มันมีผีแน่เลยผมว่า
ไอ้แปะมึงอย่าหมกมุ่นกับผี
ไม่มี หน้าพี่น่ากลัวกว่าผีอีกพี่รู้
มากับพี่อ่ะปลอดภัย
ปลอดภัยไม่มี
ถืออาวุธก็ผมไม่ต้องกลัวอะไรแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้อุปกรณ์นะครับในการที่เราจะไปขุดถ้าเกิดเจอสมบัติสัญญาณเตือนจากบอสสัญญาณเตือนจากพี่กรณ์และพี่เมย์
ใช่
บอสจะต้องขุดกับพี่ไม่ใช่มึงชื่ออะไรนะ
โอ้ย
แปะแปะแปะ
โอเคสมองของเรากำลังจะรวนทุกอย่างกำลังจะครอบคลุมเรา
เราต้องมีสติ
ใช่เราต้องมีสติ มีแต่หอยทากนะครับบรรยากาศตอนนี้มันชื้นมากฝนมันเพิ่งหยุดตกนะครับมีแมลงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอันนี้มันเหมือนเป็นตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จและมันใหญ่พอสมควรเลยมันยาวไปนู่นเลย
แล้วเราจะหาอะไรได้นะเนี่ย
เราจะมาหาสมบัติที่มันลอยมากับน้ำท่วมหมู่บ้านนี้ที่มันลับแลเพราะว่าน้ำมันท่วมเข้ามาพอมันท่วมเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้คนอยู่อาศัยไม่ได้เวลาฝนตกมันท่วมง่ายมากเพราะมันติดกับแม่น้ำชีวิกบกบกบบอสกบบอสกบบอสกบ
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยไปอันนั้นอันตรายอันตรายกว่างูอีก
เพราะมันมีน้ำด้วยนะครับทุกคนมีปลาเปล่าวะจริงๆแล้วมันมีโอกาสที่จะมีปลานะครับเพราะว่ามันติดแม่น้ำน้ำมันไหลออกมาแบบเนี้ยโหดมากอะไร อะไร
ดู
อะไร
นั่นน่ะมันเลื้อยอยู่นะ
อุ้ย งู คิดตัวใหญ่มาก โอ้ my god งูอะไรบอสมาช่วยดูดิ ตัวใหญ่มากนะครับประมาณ2 เมตร เอ้ยอันนี้มันเรียกว่างูเหลือมหรืองูหลามทุกคนไม่มีงูตัวโคตรใหญ่เลยเอ้ยผมอยากอุ้ยมันว่ายน้ำ
เฮ้ยมันคืองูหลาม
แตะได้ไหม แตะได้ไหมอุ้ย มันเร็วขึ้นทุกคนเวลาเดินระวังระวังงูนะเอาไม่อยากขาใจไม่เดิน เฮ้ยสิ่งที่เราต้องระวังก็คืองูแบบที่พี่บอกเห็นไหมเดินมาบอสดูแหละบอสถูกแล้วนะถ้าบอสเจออะไรบอสต้องบอก
เมื่อกี้มันเลื้อยตัดหน้ามาอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดพี่เดินมาแล้วผมไม่บอกอาจจะกัดขาพี่ไปแล้ว
เฮ้ยทุกคนดูนี่ดิบันไดน่ากลัวมากเลยบ้านหลังนี้ ไม่รู้ว่าข้างในนี้มีของหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูงูก่อนตัวยาวมากนะครับยาวมาถึงนี่เลย
ลายสวย
เป็นงูป่านะครับและปกติแล้วงูป่ามันจะดุมากเพราะฉะนั้นเราจะไม่ยุ่งกับมันไปทุกคนเลือดสูบฉีดไหมสูบฉีด ดูหน้าไอ้เต่า
ไปไหนแล้วอ่ะ
แปะมาเร็วๆ
บอสอุ้ยมัน
ดังตรงนี้ดังดังดังตรงนี้
รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว
รวยแล้ว ยังไม่ทันเจออะไรเลยคุณรวยแล้ว
ออกหรือเปล่า
กลางๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
หายยังหายยัง
ใช่หรออุ้ย
ลงแรงเลย
ใช่ไหม
เนี่ยเสียงมันดัง
ว่าก็ดัง
ออกแรงเยอะๆเลย
อุ้ยนี่ไงนี่
เอานี่ไงเนี่ยนะ
เอ้ย
นี่อย่าว่าใช่ปะ
ใช่
ใช่เลย
น่าจะใช่
อันนี้มันจานปฏินี่มันจะอะไรเนี่ยมันจะได้ได้ไงเนี่ย
ปกติมันไม่ได้หรอ
ดังอยู่เลย
อ๋อน่าจะไม่ใช่อันนี้นะครับ
เฮ้ยเอา
พูดอีกได้ไหม
เอาเร็วเอาเร็ว
เฮ้ย
เอาเบาดิ
เดี๋ยวไอ้แพ้ไอ้น้องรักไม่ขอโทษด้วยนะ เราต้องออกมาว่ะ
เบา
ไปไปก่อน
เอาพี่เมย์ถือ
เพราะรู้สึกว่าไม่ทำมันแมงคนจะรวย
เฮ้ยนี่ไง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 
อะไรอ่ะ
นี่ว่ะ
พอได้เหรอ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
โอ้ใช่เลยนี่ไง
มีดเหรอมีดเก่า
สภาพ
ไม่ดูก่อนมันอาจจะเป็นมีดลงอาคม
ไม่พี่
มันดูมันก็มีดเก่า
ดูจากรูปทรงแล้วอ่ะน่าจะเป็นมีดของแม่ครัวสนิมคือ
ไม่ได้อยู่แปลว่าถ้าไปลบคมได้อยู่ใช้ได้อยู่
จะเอามีดไปใช้เนี่ยนะ
เอา
พี่กล้าใช้เหรอสภาพเนี้ย
ขึ้นสนิมแล้วนะ
เออเอาไปไว้ตัดไม้เถอะขอร้อง
พี่รู้แล้ว
อะไรอ่ะ
มันคือมีดของซีกู ใช่ไหม ทุกคนเราเจอปูดูดิตัวใหญ่มาก
ไม่ได้มีแค่ปูไอ้อู
มันยังไม่ตายเลยมันยังไม่ตายเลย
มีหอยตัวใหญ่ตรงนี้ด้วยมันกำลังเดิน
นั่นแสดงว่าปูมันเฝ้าสมบัติไว้
ราชาปูมีใครได้ยินไหม
ใช่ใช่ต้องสแกนแล้วถ้าเกิดแม่งดังจริงไม่ได้ไป
ความรวยกินความรวย ตรงนี้พอดีเลย ไอเดียว
มันจะมีอะไรเนาะบักหินที่ตม
นี่
อุ้ยมีเสียง
ใช่
มีเสียงเฮ้ยยังอยู่
เอามาให้อุฟังหน่อยดิอุไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเอาหูฟังมาดิลองครอบเลยทำไมตรงนี้มันดังกว่า
เหรอ
เออ
อ่ะโอเคตรงนี้
ความรวยความรวย
มันลึกมากหรือเปล่าพี่กรณ์
เออเอาดี
เอ้ยตรงนี้มันสั่นรัวมากนะครับอ่ะจุดบริเวณที่มันสั่นคือตรงนี้
เออเราลอง
สั่นรัวๆแต่ถ้าเกิดตรงนี้
ไม่มีแล้วหรอ
แสดงว่ามันอยู่ตรงนี้เลยนี่
เห็นไหมมันสแกนเจอพวก
หรือเปล่า
ไอ้กู เพิ่งหาสมบัติ
เนี่ยเสียงมันอยู่แถวนี้เลยอ่ะ
โอ้นี่ไง
โอ้ย
วัด มันคืออะไรพี่ก๊อตทุกคนดูของที่เราได้มานะครับอันนี้เพิ่งได้มา มันดูไม่มีค่าไม่มีอะไรเลย
ไม่เอาจริงๆแม็กคือแบบ เกิดมาไม่เคยเห็นคืออะไรวะ
ลักษณะของมันคือด้ามจับหลังจากด้ามจับเสร็จปุ๊บมันเป็นเหล็กกวงสนิมขึ้นพอสมควรแล้ว
แล้วก็มีลูกตุ้มเป็นตุ้มตุ้มป้อมป้อม
แข็งมากอ่ะลองให้ลอง
เอาไปทุบอะไรหรือเปล่า
ไอ้นี่หรือเปล่าครับ
อะไร
ไอ้เนี่ย
อ๋อไอ้นั่นเหรอ
ที่ตีไข่เจียวอ่ะ
อ้าว
นิ่งๆนิ่งๆไว้เอาแบบเก็บเสียงหรือว่าเอาแบบเฉียว
เอาแบบเฉียวๆดีกว่า
เฉียว โอเคเราไม่รู้มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีตอนนี้เนี่ยผมอยากขึ้นไปตึกหลังที่อยู่ด้านหลัง
ผมมองไม่เห็นเลยมันมืดมากพี่
เราจะเดินเข้าไปกันก่อนเพื่อนๆของเราอะไรนะ ใช่เราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนไงไอ้แป๊กกลัวผี ไอ้ผู้พี่กอนระวังดิผมจะลองเดินขึ้นมานะครับแต่ตึกบ้านล้างแห่งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันกำลังก่อสร้างในยุคก่อนเสร็จปั๊บน้ำท่วมแล้วเขาก็ไม่อยู่เลยนะครับทำให้มันไม่มีข้าวของเครื่องใช้เก่าๆเลยโครงสร้างทำดีมากโครงสร้างทำจากไม้นะครับขึ้นไปเป็นตึกแถวถ้าเกิดเรามองลงไปแล้วมันไม่มีของก็คงไม่มีแล้วนะมีแต่ผ้าที่ลอยมานะครับอุ้ยนั่นไง เอาละ นี่ไง พอจะเป็นสมบัติได้ไหมว่ามันลอยมานะครับมีผ้าสีแดงโอ้มีกางเกง อุ้ย ผมไม่ได้ตั้งใจ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเรามาถึงจุดที่ปลายทางของบ้านร้างหลังแรกนะครับที่มันยาวมากเลยนะไอ้พวกตรงนั้นไอ้สุดทางอ่ะเห็นปะ
เห็น
มันเป็นบ้านร้างอันนี้มันคือรั้วบ้านร้างอันนี้แค่หลังเดียวเรากำลังจะเข้าสู่เขตหมู่บ้านลับแลของจริงแล้วซึ่งบ้านร้างแม่งโคตรเยอะ อะไร
ลุงเจอเสบียง เราเอามาทำอาหารกินกันก่อนไหมไม่มีแรงเลย
ตัวใหญ่
อุ้ยก็แต่กินอะไรหอม
ไม่มีอะไรหอม
กิน
อุ้ย
ๆมือพวกคุณเปื้อนบ้าง
กินคนเดียวคือว่าไม่เปื้อน
แลกกับกุ้งล็อบสเตอร์ กินไฮโยเจลลี่เพิ่มพลังนิดนึงนะครับ
จะให้คำของหวานเพิ่มชีวิต
แต่อันนี้มันเป็นรสบลูเบอร์รี่นะครับผมแจกมาแค่รสบลูเบอร์รี่
เอาอีกได้ไหม
เฮ้ยกินด้วย
เอาแบบน้องรัก เอาไปสองคนเลยก็ได้
ผมชอบ
โอ้ยสดชื่นมากเลยอะ
เดี๋ยวค่อยกลับไปกินก็ได้เดี๋ยวค่อยแกะก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
โอเคไป
เราเติมพลังด้วยไฮโยเจลลี่นะครับมีรสโคลารสบลูเบอร์รี่แล้วก็รสองุ่นเขียวนะครับอร่อยมากหมดเลยนะครับก็ลองหากินดูสแกน QR code นี้ในการสั่งซื้อนะครับเพราะว่าเจลลี่อะไรอร่อยที่สุด
ไฮโย
คราวนี้เนี่ยมันจะไม่มีการขุดแล้ว เราจะเปลี่ยนแผน
ครับผม
ขุดแต่ทั้งคืนก็ไม่ได้อันตรายเกินไปอันนี้เก็บไปด้วยกุ้งล็อบสเตอร์แล้วคราวนี้แป๊ะที่ขุดเราจะไม่เอาไปเอาไปแต่เสบียงที่อยู่ในกระเป๋าพี่เมย์อันนี้วางไว้นี่เลย
อ๋อโอเค
ฟังบีฟก่อนนะออกไปแล้วเนี่ยการที่เราพูดเสียงดังมันเป็นการลบหลู่ผมไม่รู้ว่าแบบที่นี่มันมีประวัติหรือเปล่าถึงมันไม่ใช่ผีถือว่าให้เกียรติสถานที่เราจะพูดกันเบาน้ำเสียงดังสุดขอแค่นี้พอฮัลโหล
ได้ยินไหมสวัสดีนี่แปะเอง
และที่เราไม่ต้องใช้ของคุณเนี่ยผมขออธิบายทุกคนอย่างนี้ก่อนว่าที่นี่มันเป็นหมู่บ้านลับแลเพราะว่าน้ำมันท่วมของจากที่ต่างๆอ่ะมันจะพัดมาพัดออกจากบ้านลอยมาจากที่ไกลๆและของมันจะถูกวางไว้ตามพื้นตามจุดต่างๆเลยเว้ยพร้อมลุยไหม
ซึ่งห่างไกลจากเจ้าของพอควร
พร้อม
โอเคไปกัน จะไปไงล่ะ มันมีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ด้านบนด้วยแสดงว่าบ้านหลังนี้มันเคยมีคนอยู่เว้ยแต่มันแค่เก่าเฉยๆผมขอดูสถานที่โดยรอบก่อน ตึกร้างที่เราเพิ่งมาคือจุดบริเวณตรงนี้นะครับมันสร้างไม่เสร็จทุกคนเห็นใช่ไหมแต่อันนี้คือถนนวันนี้ฝนตกด้วยนะบรรยากาศโคตร Silent Hill อ่ะเคยดูเรื่อง Silent Hill ป่ะหมู่บ้านผีอ่ะ
ที่มันจะมีฆาตกรคอยไล่ฆ่าพวกเรา
นั่นแหละไอ้แป๊กกลัวจริง
มันกว้างด้วย
เราไม่น่าจะได้เข้าไปในบ้านว่ะพี่ว่าเห็นไหมจุดบริเวณที่อยู่ขับกำแพงอ่ะน้ำมันขึ้นสูงประมาณนี้เลยเวลามันท่วมอ่ะอันนี้เป็นจุดรั้วนะครับประตูเปิดเราเข้าทางนู้นไปจะไปกัน ในตาของผมคือบ้านร้างซ้ายขวาโคตรเยอะเลยนะครับแต่เราจะอยู่ที่บ้านนี้ก่อนแป๊บนึง โอ้โหบ้านนี้แม่ง
โคตรน่ากลัว
ใช่อะไร
อะไร
จะเข้าไปจริงๆอ่ะ
ไม่เอางี้ดีกว่าโอ้พี่ก๊อตแล้วก็พี่เมย์เดี๋ยวเราเดินไปสำรวจในบ้านนี้กัน
โอเค
สองคนผมสองคน
ไปดูบ้านนู้นเห็นป่ะนานาที่พี่ส่องไปอ่ะพี่ก๊อตส่องไปดิ
บ้าเหรอไม่เอา
ต้องไป
ไม่เอา
ไม่งั้นไม่แบ่งส่วนแบ่ง
โอ้นี่มาด้วยแล้วอ่ะ
ไปกับบอสปลอดภัยนะ
ไปก็ต้องไปวะ
ก็ได้ครับ
ก็มีอะไรก็ตะโกนดิมันบ้านอยู่ตรงนี้เองไม่เห็นเป็นไรเลยที่พื้นไม่มีอะไรเลยนะสะอาดเลยนะพวกต้นไม้ฟางอะไรเงี้ยพี่ก็จะไปยุ่งพี่ก๊อตอย่าจับ
ทำไมอ่ะ
แมงป่อง
เออว่ะ
เสาเก่ามากทุกอย่างเก่ามอสขึ้นด้วยมือตึ๊ดตื้อเลยเนี่ยประตูเปิดได้ป่ะพี่ก๊อตลองดิ
ให้ฉันเหรอให้เอามีอุ้ยล็อก
ล็อกเหรอ
ล็อกขึ้นสนิมด้วย
หน้าบ้านเขาเนี่ยอุ้ยระวังเด้อ
มีตะขาบ
อันนี้มันสูงเกินไปกว่าของจะมาดูของเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับมองเห็นไหมอ่ะพี่ก๊อตเปิดได้ไหม
มันล็อกว่ะ
เลย
ล็อกเลย
มีไฟโอ้ในกล้องมองไม่เห็นเลย นี่ไงวิ
อะไร
ไฟฉาย
นี่ไงอูไฟเราจะหมดไม่ใช่เหรอ เรามีของใช้แล้ว
เฮ้ยพี่ก๊อตทำไมมีไฟฉายแถวนี้
ไม่มันก็ต้องอาจจะมีคนแบบพวก
เป็นไปได้ไหมว่า
ตกใจดิ
อะไร
มีนักผจญภัย
มา
เหมือนเราแล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
ไม่เอา
คนต่อไปมาอาจจะเห็นกล้องเราตกอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ใช้ได้ไหม
ลองเปิด
ไม่น่าได้นะ
ยังมีแบตอยู่เลย
ไม่แต่เขย่ามันน่าจะมีเศษทรายเศษอะไรอยู่ข้างในวะ
เดี๋ยวเอาไปซ่อมน่าจะใช้ได้อยู่อันนี้น่าจะประมาณ100เก็บไว้ก่อนนะ อะไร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 อย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งใจเย็นๆอะไรมึงใจ
เป็นอะไร
ใจเย็นๆเวลาเจออะไรบักแป๊บ
คือเมื่อกี้เว้ยผมกับพี่แป๊ะส่องไฟฉายเข้าไปในบ้านนั้น
ไหน
ว่าแบบมีของมีอะไรอยู่บ้างนี่มันมีของอยู่ครบเลยผมสอดเข้าไปอ่ะแต่มันมีเสียงกดออด
เหมือนออดอ่ะ
ติ้ง
มันจะมีได้ยังไง
อยู่ข้างหลังบ้านหลังข้างตรงข้ามเนี่ย
แล้วกูจะขนลุกทำไมล่ะเนี่ย
ผมขนลุกเลยเนี่ย
จริง
คิดไปเองหรือเปล่า
ของแท้ของแท้เลย
ได้ยินพร้อมกันไหมเสียงเป็นยังไงแป๊ะได้ยินเสียงเป็นยังไง
ติ้ง
บอสได้ยินเสียงยังไง
ติ้งเวลา
เสียงเดียวกันเหรอ
ใช่เสียงเหมือนไอ้นี่เวลาคนกด
ไม่ถ้าเกิดได้ยินเสียงเดียวกันอ่ะได้ยินเสียงเดียวกันอ่ะแสดงว่าหูไม่ได้ฝาดพี่ก๊อตตรงไหนจุดที่ได้ยินอ่ะ
แถวประตูนี้
เรามาล่าสมบัติทำไมเหมือนมาล่าผี
แล้วเมื่อกี้พี่แป๊ะได้อะไรมาวะ
แป๊ะมันถืออะไรมาเนี่ย
ผมเห็นมันอยู่แถวประตู
มันคืออะไรเฮ้ยพี่ก๊อตมันคือรีโมทเก่ามากเฮ้ยรีโมทแอร์เฮ้ยเดี๋ยวภาษาจีนครับญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น
มันมีฝาปิด
ของพานาโซนิก
อันนี้
มีดอกซากุระแปะ
พานาโซอุ้ยหรือว่ามาจากญี่ปุ่น
ลอยมา
ญี่ปุ่นมาจากญี่ปุ่น
ดอกซากุระแล้วเหรอคือผมรู้ประวัติอยู่พอสมควรอยู่
จริงเหรอ
จริง
ก็เดี๋ยวค่อยเล่าได้ไหม
เดี๋ยวออกจากนี่ก่อนแล้วค่อยเล่าก็ได้
เตือนสติผู้คนก่อนนะเรามาเพื่อหาสมบัติใช่ไหม
ใช่
เราไม่ใช่เอาอุปกรณ์อะไรมาเลยเราก็แค่มาหาเศษขยะที่มันลอยมาเข้าใจปะบางอย่างมันมีค่ากับเราแค่นั้นเองเจตนาไม่ดี
ซ้ายมือพี่อยู่ซ้ายมือ
ไม่ดูบ้านนี้ก่อนบ้านนี้มันใหม่มากเห็นปะโอเคเราผมจะไม่ไปยุ่งกับบ้านนี้นะครับเพราะว่ามีบิลค่าไฟมีอะไรทุกอย่างเลย
พวกผมคุยกันว่าพี่มันยังใหม่อยู่เลยมีแพ็คน้ำด้วยผมกำลังจะพูดว่าผมกำลังจะบอกพี่แป๊ะว่าพี่แป๊ะมีแพ็คน้ำด้วยแม่งติ้ง
ตรงไหนจุดที่ติ้งอ่ะไหนพี่ก้อนเปิดไฟดิ
ผมไม่รู้ว่าตรงไหนผม
เปิดไฟอะไรดิหุ้ยบ้านหลังนี้มันล้างมันมีเสียงออดไม่ได้เลยประตูจุดบริเวณตรงนี้หญ้ามันขึ้นมาลกมากแล้วมันเก่าจนสนิมขึ้นแล้วบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่เว้ย
พี่พูดอะไรนะ
ชัวร์นะ
ไม่มีคนอยู่เหรอ
ไม่มีสิจะเข้ายังไงพี่เมย์ลองเปิดดิลองดันดิ
ไม่ได้ดู
ฝืดแบบฝืดเลยอ่ะโอ้
ส่องเข้าไปข้างในได้ไหมมันมืดนั่นเนี่ยมันมีบ้านอยู่ข้างในเห็นไหมนั่นน่ะที่ส่องเข้าไปอ่ะ
ใช่
อุ้ยบ้านแล้วมันมีสะพานตรงนี้ด้วยนะครับอุ้ยมีแป้นบาร์ด้วยตรงนี้จุดนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วมันก็มีหญ้าขึ้นหมดแล้ว
เนี่ยผมหยิบรีโมทจากเนี่ยเมื่อกี้
ออกมาตรงนี้
เนี่ยรีโมทมันอยู่ตรงนี้นี่ไงดอกเสียมันอยู่เนี่ยผมก็เลย
ดอกไม้
ไม่มีอะไรที่มันแปลกๆแสดงว่าบ้านหลังนี้ไม่อยู่ไม่มีคนอยู่แล้วบอสกับไอ้แปะได้ยินเสียงอะไรวะนี่ไงพี่ก๊อต ไม่มีเสียงอะไรเลย
ใช้ไม่ได้ด้วย
ไม่มีเสียงอะไรเลย
ปกติอะออดบ้านอะคือเงียบขนาดเนี้ยเรากดเราต้องได้ยิน
ใช่
มันใช้ไม่ได้แล้ว
อันนี้มันเก่ามากเลยสมัยก่อนเขาชอบแต่งแบบนี้นะครับวิไฟทำไมมันยังดูใหม่อยู่เลยพี่ก๊อตใช่ปะ
ส่องมิเตอร์ดิ
ระวังนะอย่าเอามือไปจิ้ม
มันหมุน มีคนใช้ไฟ
หมุนอยู่เรื่อยๆเลยเหรอตอนนี้
ใช่มันหมุน
หมุนได้ยังไงประตูเข้าอยู่ตรงไหนไม่ได้
อูมาดูดิเนี่ยมันจะเห็นเลยเนี่ยตอนนี้ลูกศรแดงอยู่ที่ขีดดำนี้ใช่ไหมคอยดูมันจะหมุนไปเรื่อยจนกว่ามันจะหมดขีดดำ
เออว่ามันหมุน
ใช่
แสดงว่ามีคนเปิดแอร์อยู่ในห้องนี้เหรอตอนนี้
คิดว่าอาจจะเป็นตู้เย็น
แล้วเขาจะอยู่ยังไงมันรกขนาดนั้นน่ะ
เนี่ยทางเข้าเนี่ยทางเข้ามันเป็นอย่างเงี้ยวิ
อะไร
อันนี้อะไร
เรื่องอะไรอ่ะ
หยิบมันขึ้นมาให้หน่อยเหมือนจะเป็นนาฬิกา
ใช่
สมัยก่อน ใช่ปะ
มันมีไข่รันอยู่ข้างใน
เฮ้ย
ใจเย็นๆเฮ้ยเก็บของก่อนอย่าทิ้งอย่าทิ้งเสียงเดียวเหรอ
เสียงนี้เลยใช่ไหมนี่แหละ
มันเป็นเสียงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคมันคือสิ่งของจำไว้มันอาจจะมีลมตอนนี้เนี่ยฝนตกเห็นไหมฝนตกลงมาเรื่อยๆเลยนะครับลินหนักพอสมควรนะครับตอนนี้เราเปียกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีลมไว้แปะตัวแปะก็เปียกมันไม่มีอะไรหรอกทำไมมันเป็นการผจญภัยหาสมบัติที่น่ากลัวจังวะ
เสียงนี้เลยเหรอ
เสียงนี้เลยเสียงนี้
จริงเหรอ
ใช่
เห็นไหม
ผมยืนมองบ้านหลังนี้อยู่
แต่ถ้าเกิดเสียงนี้เลยมันก็มีโอกาสไงเพราะว่าหลักการตามวิทยาศาสตร์ก็แค่มีลม
เหรอ
แล้วลมพัดมาเนี่ยได้กี่ครั้งได้ยินกี่ครั้งครั้งเดียวใช่ไหม
ครั้งเดียว
ก็อาจจะเป็นแบบมีตัวอะไรใช่ไหมสมมุตินะกบกระโดด
อ๋อมีความเป็นไปได้
มันคือเครื่องอะไรวะพี่ก๊อต
เดี๋ยวนะ
มันเหมือน
เดี๋ยวนะถ้าเกิด
จับจังหวะปะ
จังหวะห้องเพลง
เฮ้ย
4 4 4 8 5 2ไม่รู้กูเดามั่ว
เฮ้ย
ลองปรับดูมันจะต่างกันไหม
ลองขึ้นไปข้างบนเหรอมันก็จะเร็วขึ้นดีเพราะแรงน้ำโน้มถ่วง
ช้า
ช้ากว่าเดิม
เฮ้ยมันใช้ได้นะนี่
มันแต่มันโหลแล้วมันต้องไปซ่อมหน่อยแล้วนี่ไว้ทำอะไรไข่ลานเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เป็นไร
โอ้
อะไร
เมื่อกี้มีคนสะกิด
สาบาน
โอ้ย
สาระ
เอาจริงไหมถ้าสะกิดนะผมคิดว่าถ้าจะเป็น
ฝน
หยดใส่ไหล
ฝนจะใส่ไหล
เมื่อกี้มันสะกิดแรงมากฝั่งนี้
บอกเลยว่าถ้าเกิดพี่เมย์ไม่เจออะไรแม่งพี่เมย์แม่งเป็นคนเที่ยวที่โคตรเชื่อถือคือสุด acting ไม่เป็นเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้มีคนสะกิด
แบบไหนลองสะกิดแบบอูดิอะสะกิดไหลอู
นี่
สองทีเหรอ
สองทีเหรอ
อย่างนี้
อันนี้พีคกว่าไอเสียงติงนี่อีก
เราไปตั้งหลักอยู่สตูดีกว่าผมว่า
กลัวเอาไอ้เสียงตั้งสติแล้วฟังอูนะตั้งฟังอูนะ
มันไม่ใช่ฝน
มีโอกาสที่จะไม่ใช่ฝนแต่มันเป็นอะไรรู้ป่ะเหมือนเป็นแบบจังหวะที่กิ่งไม้อะมันตกลงมาหรือว่าใบไม้อะมันปุ๊บปุ๊บแล้วแบบมันน้ำหนักมันได้เข้าใจไหมมันลงมาแบบปุ๊บปุ๊บอะเชื่ออูมันเป็นกิ่งไม้เล็กๆที่แบบตะเกียอยู่ดีๆที่เราพูดกันอะฝนมันรินแรงขึ้น
แล้วเราอยู่ใต้ต้นไม้
ใช่ อะไร
จับขา
อีกแล้วเหรอบอสอะไรอีกเหรอบอส
ไม่มีนะพี่ส่องพื้นตลอด
ตอนเรานั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะก่อนที่พี่เมย์จะร้องอ่ะแป๊ะเห็นแสงไฟสีขาวอย่างเงี้ยจุดหนึ่งแล้วแป๊ะนึกว่าเขาจะขับรถมาแต่มันไม่มีแป๊ะก็มองตรงนี้อยู่มันก็ไม่มีใครขับรถมาเสียงผู้ชายเฮ้ยคำเดียว
อยู่มาไม่มีคนพูดเฮ้ย
ผู้ชายเสียงผู้ชายเลยเฮ้ย
ดังเลย
คำเดียวใช่
อันเนี้ยผมพูดจริงๆเลยนะผมไม่ได้มาล่าท้าผีแต่ไอสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยโหมันเพิ่งเจอไม่กี่อย่างคือผมอยากเจออีกเยอะกว่านี้ครึ่งหนึ่งผมอยากให้ทุกคนรวบรวมสติแล้วแบบไปต่อกับผมอีกแค่จุดเดียวก็ได้ไหมอีกแค่จุดเดียวพอจุดเดียวเท่านั้นสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเพื่อนๆของเราจะขี้กลัวแล้วก็ขี้หดตดหายกันแล้วผมก็เลยจะมูฟไปอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะมาดูด้วยตาตัวเองจุดบริเวณที่น้ำมันไหลผ่านผมคิดบ้านแถวนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่มีของเยอะที่สุดเอาจริงๆที่เกิดผมพูดเสียงปกตินะครับเราเดินผ่านหลายบ้านมากที่มันล้างแล้วคือเหตุการณ์แปลกๆมันเกิดขึ้นกับทุกคนยกเว้นผมถ้าผมเจอนะผมโกนแล้วแต่ตอนเนี้ยผมยังไม่เจอผมก็เลยไม่รู้จะยังไงผมก็บอกกับทุกคนไม่ได้นะครับว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันคืออะไรเราจะไปกันต่ออีกแป๊บหนึ่งเป็นยังไงอยู่กับพี่อุ่นใจขึ้นหรือยังทุกคน
ขึ้นมานิดนึง
ผมว่าดีขึ้นแหละ
ใครๆก็เรียกผมว่าพี่อู๋จุนโรบอกนี่ เตรียมมาอย่างดีถุงมือลืมชาร์จแบตแล้วก็ลืมใช้นะครับเอามาสแกนบ้านล้างแบบนี้พี่ก๊อตนี่เห็นอะไรแปลกๆไหม
ถ้าเกิดอยู่ดีๆมีอะไรวิ่งแบบวิ่ง
ใช่ทุกคนสังเกตไหมว่ามันมีของกระถางปลูกต้นไม้คนไร้บ้านมาอยู่นะครับ
อันนี้ดอกอะไรอ่ะ
เนี่ยเขาปลูกทำพืชกินข้าวกันเลยเห็นปะ
แสดงว่ามันเป็นหมู่บ้านที่ร้างมานานมาก
ใช่คนไร้บ้านมาอยู่เขาปลูกเป็นจุดเลยนะมีที่แขวนเสื้อด้วยอุ้ยรองเท้าถุงมืออเมกระเป๋า กระเป๋าเก่าพี่ว่ามันเป็นกระเป๋าเก่ามันเอาไปขายมือสองได้เก็บไว้หน่อยได้ไหมอะไร อะไร
เหมือนมีไฟฉายส่องออกมา
มันรีเฟก
ไฟฉายเราหรือเปล่า
รู้ไหมอูเจออะไร ผมเจอครับ เชี่ยอุ้ยมันหลับตา
ฮะ
เมื่อกี้มันหลับตาใส่อู
ใช่เหรอ
ทุกคนเจออะไรเจออะไร
ไอ้แว่นตามีขาเดียวอ่ะ
แว่นตาขาเดียวไม่น่าจะเอาไปได้อะพี่ก๊อตมันพังมากเลยอะไปไอ้บอสเจออะไรวะ
เจออันนี้
ซูโม่เฮ้ย
มีตังค์
จริงเหรอ มันอาจจะเป็นของมีค่า ทุกคน
อุ้ยเนาะอุ้ยเนาะ น่ากลัวไม่เอาไม่ชอบตุ๊กตา
อะไร แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมมันลืมตาเอามันลืมตาแล้ว
ใช่
เมื่อกี้พี่อุ้มมามันหลับตา
ไม่ถ้าจับมันนอนกูลองจับมันนอนมันจะหลับตาใช่ไหม
อ๋อ
กลัวตุ๊กตาตั้งแต่เด็กๆไม่ชอบเลย
เราจะเอาวางไว้ที่เดิมแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วอ่ะเราเดินมาแค่กี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหม15มันมีอีกเยอะมากใช่แต่มันคือไอ้น้อยมันไม่ไหวแล้วมีอะไรอยากจะเล่าใช่ไหม
เดี๋ยวไปเล่ากันอยู่บนรถก็ได้
โอเคงั้นเราจะกลับไปที่รถกันมันคืออะไรบอส เหรียญบาท เหรียญบาท
เนี่ยมันหลุดออกมาจากของผมเนี่ย
บาทเดียว2561ตอนนี้ปีเท่าไหร่2560เท่าไหร่
5 ปีที่แล้ว
5 ปีเองเหรอ
5 ปี
โอเคเราจะเก็บเหรียญนี้ไว้ขายได้อีก200 ปีข้างหน้าเราจะรวยกันเว้ยแปะเราถึงรถแล้วนะครับทุกคนเจออะไรเล่ามาให้เต็มที่หมายถึงว่าประวัติอะไรที่คุณรู้มาก่อน
ใช่ไหมคือซึ่งเมื่อก่อนอ่ะตอนที่น้ำมันท่วมอ่ะมันเคยมีศพมาลอยติดที่หมู่บ้านเนี้ยไม่รู้ว่าหลังไหนนะมาติดที่ใต้ถุน
ข่าวไหม
ออกข่าวแล้วก็
ข่าวว่าไม่ผมจะไป search แล้วขึ้น insert ไงมันจริงหรือเปล่าผมจะหาเจอไหมข่าวนานยัง
นานแล้วครับนานแล้ว
อ้าวผมก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เจอข่าวนี้หรือเปล่าคุณมั่นใจว่าเป็นหมู่บ้านนี้เลยไหมแต่ไม่ต้องพูดชื่อ
ครับเป็นหมู่บ้านนี้แหละตรงเนี้ยมันเป็นแม่น้ำชีใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันเคยมีกรณีที่เขาเอาคนอ่ะฆ่าใส่กระสอบป่านแล้วก็โยนทิ้งแต่ว่าเขาทิ้งด้วยการเอาเสาปูนอ่ะผูกติดกับกระสอบแล้วทิ้งลงน้ำเขาก็เจออยู่ที่แม่น้ำชีนี่แหละ
ก็ไม่รู้อันนี้มันเป็นสิ่งที่แปะฟังมานะครับเราเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสมบัติที่เราหามาได้กันก่อน ตอนนี้เนี่ยเป็น EP ที่หดหู่ที่สุดนะครับเพราะทุกคนดูกลัวมากพี่เมย์เจอแตะไหล่
ใช่สองที
ไอ้แปะได้ยินเสียงปริศนาพี่ก๊อตล่ะ
ฉันโชคดีฉันไม่เจออะไร
บอสมีคนรูปขาแล้วก็สิ่งแปลกๆอันเนี้ยวิทยาศาสตร์ อย่างตัวนี้กุ้งล็อบสเตอร์ที่พี่ก๊อตบังเอิญเก็บมาได้พี่ก๊อตว่าเท่าไหร่
คือหนวดมันหายมันก็เสียราคาไปนิดนึงอ่ะ20ไป
20 บาท
ไม่ให้ค่าเลยนะ
เฮ้ยคือผมจะบอกว่าร้านรับของเก่าอ่ะบางคนเขาสะสมของเก่า ถ้าไม่เก่ามันไม่มีค่าอะไรก็ตามที่มันเก่ามันมีค่าและอันนี้เนี่ยมันเก่าแต่มันอาจจะดูไม่มีประโยชน์อะไรมันอาจจะ20 บาทได้อยู่มันขั้นต่ำอย่างนั้นอยู่แล้ว
เน้นเก่าแก่แล้ว
ถ้าเกิดมันเล็กๆอ่ะมันเล็กๆโหลๆเลยอ่ะจะ10 บาทอันนี้เนี่ยของเก่าตามราคาของเก่าจากที่เราประเมินเวลาเราได้กล้องอะไรมานะครับอันนั้นมันขายได้ประมาณ500 อะไรอ่ะ
ข้างๆ
เปิดได้
จริง
เคยเห็นไหมรีโมทแบบนี้
เฮ้ย
แปลกมาก
เราเอาไป adapt แล้วก็พ่นสีแปลงที่แปลงร่างเราได้เลยนะ
นึกว่าจะไปประดิษฐ์อะไร
แปลงร่าง
เฮ้ยโคตรเท่
เฮ้ยอันนี้แหละดี
ตีไปว่าประมาณ
200ป่ะ
200 บาทนะครับอาเมดอะไรอ่ะอะไรบอสได้อะไร
มันออกมาจากกระปุกออมสิน
ดูหน่อยจี้
กุญแจ
เพชร
เฮ้ย
มันมีเพชรด้านในจากประสบการณ์ที่ผมเจอผมเคยเจอเพชรกับทองแบบนี้แหละเวลาไปผจญภัยแพ้
ครับผม
น้องอาจจะไม่เคย
มันดูยังไงพี่ชาย
มันของปลอมหรือของแท้
ผมดูไม่ออกเลย
คิดว่าเรารวยกันหรือยัง
รวย
จริงเหรอจริงป่ะ
รวย
มันคือของแท้
จริงป่ะ
ไม่จริง มันคือเพราะถ้าเกิดเพชรจริงอ่ะเขาคงไม่ใช่พลาสติกเห็นไหม ให้ดู
กี่เม็ด
5 เม็ด5 กะรัตโอ้โหถ้าเกิดเป็นของจริงนี่คือเราเตรียมไปญี่ปุ่นเลยนะแบบเที่ยวกันเลยอ่ะตีราคาไม่ได้หรอกจี้ธรรมดาถ้าเกิดเราไปซ่อมนี่ก็ประมาณ10 บาทแล้วกันจี้ธรรมดาเป็นของปลอมนะครับ230 บาทแล้วก็มีดนี้มันเก่าพอสมควรเลยถ้าเกิดปกติแล้วผมเห็นพวกอะไรพวกเนี้ยไปอยู่ในร้านค้าที่มันเป็นแบบของเก่าเขาจะขายประมาณ50 บาทและอันนี้
ขาย
มันดีอยู่แต่มันใช้ไม่ได้แล้วตีไป20 บาทก็พอแล้วนะครับกระเป๋านี้ผมตีไป50 บาทแล้วกันอันนี้คืออะไร
อันเนี้ยมันคืออะไรไม่รู้มัน search เจอใน Google ด้วย
คืออะไรอะไรวะเนี่ย
มันเป็นของภาษาอังกฤษใน soldering iron
Vintage Solder Body and Wood อะไร
Body Twist and Wood
ก็คือโยนเหรอครับ
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ชุบแป้งหรืออะไรอย่างเงี้ยตีว่าอันนี้ประมาณ150นะเพราะว่าเหล็กมันเยอะมากอันนี้เนี่ยเก็บมาตอนเดินกลับมามาอยู่ตรงถนน
ใส่ถ่านใช้ได้อยู่
สมัยก่อน
โยกข้างในแด้
สมัยก่อน50 บาทอันนี้ขายได้ประมาณ20ความหวังเรา
ใช่อันนี้เท่
แต่เท่ตลอดนะตอนแรก
บ้านจุดบริเวณที่พวกคุณเจอกันอ่ะผมคิดในใจคือมันเหมือนเป็นบ้านที่แบบเขาเสียชีวิตในบ้านหรือเปล่าตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเขาห่วงบ้านเพราะบ้านมันสวยมาก
บ้านมันเชื่อมต่อกันด้วย
แล้วเขาคิดว่าเราจะมาทำอะไรหรือเปล่าก็เลยมาสะกิด
แต่ผมไม่มาล่าท้าผีแน่นอนผมบอกเลย
อันนี้ มันจะมีเสียงติงติงอย่างนี้นะครับเป็นที่นับถ้าไปซ่อมดีๆก็น่าจะใช้ได้อย่างต่ำก็คง250อ่ะอย่างต่ำนะโอเคเพื่อนๆเราจะมาบวกราคากันพอไหม200บวกไป220 230 280อันนี้20ใช่ไหม300 450อันนี้เท่าไหร่นะ
50
ก็น่าจะ
500 550อันนี้เป็น570อันนี้250เป็น700แล้ว570บวก250เท่าไหร่
เป็น
820 บาทเอาล่ะเบ็ดเสร็จเราได้ทั้งหมด820 บาท อย่าห่อเหี่ยวทุกคน3 2 1เย่พร้อมกัน
เย้
อย่าห่อเหี่ยวสิ820อย่างน้อยเราได้อะไร
ได้เจอผี
ได้เติมน้ำมันรถกลับได้
เราได้เติมน้ำมันรถกลับบ้านเว้ยเราต้องคิดในแง่ดี คนที่จะประสบความสำเร็จเราต้องเริ่มต้นจากจุดที่มันต่ำตมอย่างนี้ก่อน
ต่ำตมใช่คำว่าต่ำตมเหรอ
820 บาทแบ่งกันได้คนละประมาณแค่100 กว่าบาทแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ลองถ้าเกิดพวกคุณไม่กลัวผีกลับกันก่อนเราอาจจะได้กันคนละเป็นแสนก็ได้
อาจจะเจอทอง
ก็นั่นแหละโอเคสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดทุกคนอยากให้ผจญภัยหาสมบัติอีกนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้และฝากขนมเยลลี่ที่อร่อยที่สุดคือขนมอะไร
ขนมไฮโย
เยลลี่ไฮโยนะครับมีสามรสชาติอร่อยมากนะครับเคี้ยวหนึบเลยสแกน QR code สั่งได้เลยหรือว่า LINE @ไฮโยนะครับทุกคนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสุดสลายบ๊ายบายจ้า